เทน ไป นี่ได้รถ น่ะ อ้าวเท่าไหร่นี่พ่อเจ้า ล้านแปดแสนน่ะสักไฟอ่ะ ขี่ไปได้เลย โอ้เทนพอมีเงินนี่ล้านแปดธนากันเนาะเนาะธนากันมาเอาเนาะ ไป ไปเมื่อไหร่พอมาซื้อให้ เนาะ โอ้ยพี่น้อง นี่ต้นคนได้เนาะ ไม่เห็นรถอยากได้รถ พอผมมีเงิน <laughs> รถไฟฟ้าราคาล้านปลายทุกคนเนาะ สองสามพันละ มันไหนพอมีเงินใครเอาเนาะ เนาะ <laughs> ยิ้มไปเยอะ <laughs> มันไหนพอมีเงินใครเอาเนาะเนาะ <laughs> อันห้าร้อยกีบหรือว่าสองอันหนึ่งพันกีบ มามาเชียววะ เชียวกันวะ <laughs> เชียวกันวะ โอ้ฐานนางเพิ่น เพิ่นมาดขนาด
มือ
สบายดีเป็นเทน
เนาะ
เทนสบายดีลูก
สบายดี
สองมือ
ช่องมือ แน่ช่องมือนะบ่ นะบ่ เออ
สบายดี
น้ำ
สบายดี
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเจ เกี่ยวอยู่ มีเจ๊ทางล่างเองพี่น้องเราเนี่ย แม่แม่ปุ่งคือกันพี่น้องแม่ปุ่งคือกัน การมื้อนี้เป็นมื้อแรกแหกม่านของปีเลยที่ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพากันไปซื้อเครื่อง
หมด
พี่น้องเขาไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเครื่องราคาเครื่องอยู่ที่แขวงหลวงน้ำทามันจะเท่าใดกันพี่น้องเนาะ
หมดแล้ว
กับน้องเบนจามินกับแม่กับ ทางหลังเพิ่นไปซื้อเครื่องซื้อของที่แม่ปุ่งพี่น้องเนาะอ่ะ
ไหม
นี่พี่น้องถนนหนทางเวลาฝนตกจะเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ บ่มีขี้ฝุ่นพี่น้อง อย่างฝนบ่ตกก็เป็นขี้ฝุ่นไปก็ลำบากฝนตกทางก็ สุดเลยเนาะทุกคน
แม่
<coughs> โอ้กอยางซุ่มซืนเป็นเท่น
อยากกินขนมจัง
เท่น เฮ้กอยางซุ่มซืนละ
มาบุ้งซะหน่อย
เดี๋ยวไปล้างรถนะ เดี๋ยวผมติด
เชิญล่างอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดเมืองหลวงน้ำทาพี่น้องเนาะ แวะซื้อเครื่องน้อยนึงเดี๋ยวเราจะไปแขวงต่ออีกประมาณเก้ากิโลเมตร ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามบิน สนามบินแขวงหลวงน้ำทาเลยพี่น้องผมเนาะอยู่ใน สนามบิน นี่คือถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะ จาก เมือง หรือว่าจากถนนใหญ่เข้าไปแขวงหลวงน้ำทา เก้ากิโลเมตรเด้อพี่น้องเด้อเนาะถนนหนทางจะเป็นสีเลนจังซี่พี่น้อง ไปซองกับซอง แม่เบนยังไปซื้อเครื่อง สีขาวก่อนเด้อพี่น้องบ่มีเขากินแล้ว
สบายดีลูก
เขาหรือเปล่า <laughs> เป่าหนึ่งสิบพัน เห็นมาเบิ่งจากเป่าลูก มาเบิ่งจากเป่า ห้าสอง หกเป่า สีขาวแล้วก็ไปตัดผมไปเถอะเนาะ เอาเป่าไหมอะไรนะ เจอกัน
ไปให้เด้อ เอายาวนี่ไปไปเออน่ะย่านคนมองมาเด้อ
ของชีว่าครับ เอา
เป็นนี่ก็ไป
เอาหักไปเส้นหนึ่งนะ ได้เวลากินข้าวกินปลา เนาะ เบนจามินสั่งข้าวซอย
ลูกกดเยี่ยมนี่ดู
เอาอีแม่ไปเข้าห้องน้ำเลยลูกก็จะไป
ลูกเดียวอยู่เนี่ย
มากินน้ำแล้วไอ้พ่อป้อนเขาเนอะ มีตำ มีปิ้ง มีข้าวซอย ไข่ลูก ที่พ่อป้อนอันนี้เนาะ เนาะ โอเคไหม กินได้กินได้ คุณนะอาหารโปรดเพิ่นมาละอันนี้อาหารโปรดแม่เพิ่นตำหมักแตง อันนี้ของลูกชายเพิ่น เห็น กินคนเดียวเอากินเขา
สมัยโบราณ
หอเขาบักใหญ่ <laughs> หอเขาเอามาแต่บาท กินเขาแคมทางนะเบนเนาะ อุ้ย อ่าแม่ปุ้งแม่ปุ้ง เอา
นับปีนี้ละ ทำอันนี้เลยไอ้เขาไปคุมมันฟูนี่
ใส่
ทำมันมา ทำ
อาหารจริงมาแล้ว
อยากไปหาแม่ปุ้ง ยังมี
ยังมียัง
ผัก
เมนูยังผัก
ผักสลัด
อ๋อ เป็นจืนอันนี้เป็นเห็ดเค็ม อันนี้มันยังเห็ดเต้าหู้
เต้าหู้
เต้าหู้ เอาเลยวันนี้นะ
ขึ้นได้เสาเลย มีอายเลย
เป็นตาแสบ กินได้เซากินเห็ดเนาะ แม่ม่านกินเห็ด เอาเลย ลองเบิ่ง แซ่บโอ อ้าวหอน
กินด้วยเสา
อ้าวหอม
ก็หมุนมา กินเยอะมากเลย
ห้าหอนหอนเนื้อแสบเลย
กินให้หมดเลย
สั่งบักหลาย สามคนได้
สี่คน
เหมือนเป็นคนสั่งเนี่ยกินเบิดเลย ฮ้อนเนาะ เทน ไป นี่ได้รถ น่ะ อ้าวเท่าไหร่นี่พ่อเจ้า ล้านแปดแสนน่ะสักไฟอ่ะ ขี่ไปได้เลย โอ้เทนโพมีเงินนี่ล้านแปดธนากันเนาะเนาะธนากันมาเอาเนาะ ไป ไปเมื่อไหร่พอมาเสียให้ เนาะ เอ้ยธนากันมาเอาเด้อ รถจิ๊บ โอ้ยพี่น้อง นี่ต้นคนได้เนาะ ไม่เห็นรถอยากได้รถ พอผมมีเงิน <laughs> รถไฟฟ้าราคาล้านปลายทุกคนเนาะ สองสามพันละ มันไหนพอมีเงินใครเอาเนาะ เนาะ <laughs> ยิ้มไปเยอะ <laughs> มันไหนพอมีเงินใครเอาเนาะเนาะ <laughs> เออเพิ่น ได้มักไหม้ทุกคนเนาะ ไปซื้อมีดกระแจ ซีนแล้วก็มักไหม้ไปให้เอ่ยคำนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะเพราะว่าตอนที่เราเดินทางมาหันไปถามเอ่ยคำเอ่ยคำบอกว่าอยากกินมักไหม้อยากกินซีนอยากได้มีด เนาะพี่น้องเนาะก็เลยซื้อไปให้เพิ่น โอ้ลูกๆอันนี้คมนะมีดเนี่ย ซื้อไปให้เอ่ยคำ พาน้องเบนจามินไปซื้อไปเห็นรถพาไปนั่งเงาอยากได้รถพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องรอท้า ฮะ เบิ่งหยัง เอารถญี่ปุ่นเนาะ <laughs> เครื่องเต็มพี่น้องเนาะนี่ทางในก็เต็มทุกคนอันนี้มันเขาซานที่เฮาซีตะกี้ ซองกระสอบเต็มๆเลยแล้วก็บนนี้บนคนนั่งนี่ก็เต็มยังจงวางแต่ให้อ่าแม่มันนั่งคนนึงแล้วก็แม่เบนจามินกับน้องเบนจามินนั่งนี่พี่น้องเนาะทางล่างผลเต็มทุกคนเนาะ ออกไปทางนอกฮ้อนฮ้อนโพดฮ้อนโพฮ้อนพิลึกพิโล อ้าโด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 
ออกไปอ่ะ
มาท้ายหุบเลยลูกอัน บ่มีบนอยู่กับเบนจามินมาก่อนแม่นางอยู่กล่องกกไม้ห่อนโพดเบนจามินว่าห่อนโพดขี่รถพอว่าซั่น นะพี่น้องเนาะเครื่องยังบ่ทันหมดเทื่อดอก ยังมีเครื่องแม่น้องเบนซื้อมาอยู่จักหน้อยแล้วค่อยมัดดีๆเนาะแล้วก็มีน้ำมันน้ำมันซองกระตุกเดี๋ยวไปแวะอยู่ห้านขายน้ำมันอยู่ปั๊มน้ำมันพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็คือ โอ้ตัวนี้เป็นดอกยังวะทุกคน งามแท้ว่ะ ปอโท บ่ฮู้เด้อพี่น้องมันดอกยังฮู้บ่มีความฮู้เรื่องดอกไม้เรื่องไม้พี่น้องเนาะ แต่ว่างามงามทุกคนนี่ประดับเลียนไปใต้พูน ทางพีก็มีนี่ เนาะแถวนี้จะเป็นศูนย์รวมของแขวงหลวงน้ำทาพี่น้องเนาะอันนี้คือด้านนอก ฝั่งนี้ก็เป็นอ่า ด้านนอกของตลาดตัวนี้คือเป็นตลาดแขวงหลวงน้ำทาพี่น้องเนาะย้ายเติบสื่อเครื่องสื่อของสื่อยุ่นนี้มีครบสุดพี่น้องเอ้ย ให้ยังลูก ฮะ ให้ยัง ตัดผมทรงไหมเป็นจังได้พอแม่พี่น้องพอเบิ่งกันได้อยู่บ่เนาะ หัวหนึ่งสามสิบพันกีบเป็นเงินบาทไทยก็น่าจะประมาณอยู่ ห้าสิบบาทหัวละห้าสิบบาท
มันบ่มา
ปุ่นซื้อยังอีก อาหารการกินโอ้โตโตโต
ผักกาด
อันนี้มันเป็นปะการังวะ
จักมันยัง
<laughs> ดอกผักกาด <laughs> ในอันซื้อไปให้ยายคำเอาไปนี้ก็ได้อันนี้ มีดกระแจสีนหมูไว้บนเอาบ่ ไว้ข้างล่างอะเนาะ ป้าทุกคนมากันนี่น้องเบนจามินบอกพอซื้อเลยมาแพงๆโลแสนหาลี โลหนึ่งร้อย ร้อยกว่าบาทเออสองร้อยปลายบาทเกือบพอสามร้อยบาท
ขอสี่ร้อยบาท
สามร้อยบาท <laughs>
อย่ายกโคมไม่จับของมันบ่เห็น
ลักเอาโอ
แล้วก็ชู้เลย
<laughs> ลักเอานะเป็นเนาะ
บ่ ว่าบ่ได้ดีโด้เขาได้ว่า
อยู่หันเมืองมีที่ลี
อัดแล้ว
อัดเร็วฮอนเลยเนาะ ป้าโตโตโตเบิ่งคนใดสื่อเครื่อง มีเฮ็ดมีน้ำหวานมากไม้ โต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 
ยังจะหมักเกี้ยง
ยังจะเอามาเกียงอีก <laughs> เราเอาเป็นเทน <laughs> ไอ้หยัง ฮะ อันนี้ก็เป็นบอนใส่ถ้วยบวงแม่เบนจามินนี่ สัง สังเตเวียงหมดละตะกี้ไปเอาอยู่คนสง
คนสวย
คนสง เอาเอาผิดคนไม่ให้อีพอถ่ายคลิป อันนี้ไม่ยังอันนี้หรอก อ่ะถ้าอีพอกินได้อีพอมีมือ นี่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 ลิงน้อยนะ อ่ะ ไอ้บอกไปให้จับนั่นลงจับน่ะแน่เลยอีสองอันไหน จับพันน้อยนี่ ขนม สองอัน น่าจะสองอันห้าร้อยกีบหรือว่าสองอันหนึ่งพันกีบ มามาเชียวอ่ะ เชียวกันวะ เชียวกันวะ โอ้ทานนางเพิ่น เพิ่นมาขนาด ไหนพอแปลงให้ โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นป่ะ เอาไปกันกินคนละอันเนาะ
บนบนนั่งเลย
มาบ่ได้มามา อาตะกี้
ห้าแสน หกแสนกันเลยค่ะ เบิ่งให้รถได้เด้อเบิ่งให้รถได้
เบื่อรถเอา นั่งพอลูกก่อนนั่งไหม นั่งดีพอเป็นแล้วก็ เพิ่นเพิ่นเบิ่งให้เพิ่นรถมา
นี่มันเห็นแต่ เดี๋ยวนี้
เรียกเรียกว่า เศร้าไงนะ
นี่ว่าให้เสา
มีดมีดเอา
ขวดไม่ได้เชียว
ระวังมีด
ไม่มีหินก็เอาหินได้ก็ยัง
โอ้ยมันมาซื้อแล้วเหมือนหนังไม่สิ้นหรอ
<laughs> โอเคทุกคนจะกลับบ้านแล้วได้เครื่องบักละลายๆมุนกันบักละลาย
สบายดี
บ่ซื้อเครื่อง
หกสี่
ไม่ถึงเครื่องลูกเอา เศร้า มันเงินเท่าเดียว
หัว
จักล้านเนาะ
สิมียกมียกยันให้เม็ดหลาย
สามร้อย
สำนาน
มันออกมาจากล้านทั้งหมด
บู
ในหูประมาณจักล้านเจ็ดล้านแปดล้านฮอดบ่
สิบไปลายพอโดนทั้งเม็ดนี่
สิบแปดล้าน เงินสิบแปดล้านซื้อเครื่องบ่เต็มกระบะรถซ่อมทุกคน
กระบะ
นี่แม่ก็จะสิบแปดลายยังเหลือแต่ได้เหลือสามล้าน
สามล้านเอ๊ะ
สองเนาะ นี่อยู่เลย จิงรีด
จังเลย
เครื่องแพงบ่เนาะ กิโลเท่าไหร่นี่
ใจ ใจเจ้า หัวแล้วนี่ สองร้อยบาทดิดดู
จิ้งหรีด กิโลสองร้อยบาท
อืม
เอาซะ อ่าอ่าไปกัน
ทิม
ไปเดินทางต่อเป็นจามิน
บายไป
รถเขารถเข้ามา มาทุกคนกินน้ำปั้นมะพร้าวน้ำเจพอนทุกคนเนาะ <laughs> ว้าย
มันเยอะที่ซ่าอันนี้บซ่าเลย
เพิ่นเพิ่นเป็นคนพาอุดมหมดได้พี่น้องมาเฮ็ดขาคายอยู่โรงน้ำทาพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นเห็นล้างลูกไปถือใช่ไหมโอ้นี่
นี่เป็นนาง เป๊ปซี่ลูกเนี่ย
เครื่องเต็มอายะ มาเยอะมาแยะทุกคนเลย
เราจะปวดหัวกันผมมาท่ายค่ะ
ฮะ อุตส่าห์ปวดหัวกันนัก เนาะพี่น้อง มาอุดหนุนได้เด้อเนี่ยจะฝากให้โอ้ห่านต่างอยู่ไสนี่อยู่บ้านเด้อ บ้านโพนไสสว่างหลวงน้ำทาเด้อพี่น้องอยู่ ข้างๆกับมันยังก่อนนี่
โรงเรียนวิชาชีพ
อ่าโรงเรียนวิชาชีพหลวงน้ำทาพี่น้องไปหันกะสร้างคู่หลวงน้ำทาเลยพี่น้องเนาะโอ้แถวนี้ยานเศรษฐกิจได้พี่น้องเนี่ยเพิ่นมาทำมาค้าขายอยู่นี่โธ่ เดี๋ยวนี้เป็นเจ๊แล้วได้ <laughs> หุ่นอ่าสามีเพิ่นก็เฮ็ดกะลารถเพิ่นทุกคนเนาะทางใน จักคนใดฮู้โคตัวคนใด
บ่อยู่
บ่อยู่ป่ะอ๋อ น้ำปั่นมะพร้าว
เฮ็ดส่งน้ำละได้บัดนี้
ในเท่าใดวะนี่นะ อันนึงเท่าใด
เก้าห้าพัน
โอ้พิเศษอันนี้นะ วี ไอ พี สุด
อันนั้นแหละ
พรีเมียม
พันเด้อภาษีเด้อ
อืม อืมชื่นใจ แบบซีใส่ไข่มุกลูก เอาละโอเคขอบใจอะไร ก็เบนเลือกโอ้ อายอีกเบนจะเอาจะได้ เพิ่นว่าบ่ได้อันรถเอาเสือเด้อบัดนี้ เอาได้เอาอันใด หึ ลูกมักจะได้ เอาจากนี้ มักแล้ว โอเคเดี๋ยวไปถามเขาเนาะ ตัวนี้เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งลองเบิ่งดู ยิ้มเบิ่งคักบ่คักอ่ะยิ้มเบิ่ง แม่นละมักละ โอเคเนาะ ไปจ่ายเงิน จังหวะเพิ่นยางนี่บ่มีแล้วที่ยางทางนี่บ่ได้เป็นของลิ้นยางไปมอ เฮ้คนนี่เนาะ ไปรถเนาะ ขี่รถเนาะบ่อยู่ <laughs> เน็ตได้เสือแล้วดูดิตั้งห้าสิบพันน่ะ อันนี้ก็เป็นตลาดรถน้ำทาพี่น้อง เขาจะเอิ้นตลาดอีหยังวะตลาดสางคู่เนาะตลาด ตลาดพลไส้ ตลาดไม้ <laughs> ตลาดสางคู่อ่าพี่น้องเนาะอ่า สางคู่นักศึกษาสางคู่จะอยู่อันถัดไปหันแล้วก็ วิชาชีพ มันยังก็จะอยู่แถวนี้เนาะ แบบแถวนี้จะมีคนต่างถิ่นมาอยู่หลายพี่น้องเนาะ ตลาดจีนใครเครื่องมายกมายักแน่ ไม่ต้องกินหลายเย็นคอ เอากินมะพร้าวเนาะแซ่บมะพร้าวเนี่ย พวกเราก็ได้เดินทางกลับแล้วเนาะ มาซื้อเครื่องเขาเครื่องของต่างๆนานาก็แพงทุกคน ตอนนั้นอีพ่อก็อีแม่มักมาซื้อเนี่ย ตอนที่ยังยังบ่ทันแพงเท่านี้เต็มกระบะรถจะนี่นี่บ่ฮอดสิบล้านทุกคนเนาะ หาหกล้านซื่อๆเดี๋ยวนี้แม่เบนบอกว่าหมดไปอยู่สิบปลายล้านทุกคนเนาะประมาณ สองหมื่น บาทเนาะลิเนาะ มันประมาณ สองหมื่น บาท อันทางหลัง นางเซาเพิ่นมาซื้อเครื่อง ไปให้ผู้น้อยได้เพิ่นว่าเงินมาสามล้านบาทอุ้ย เอามาสามล้านกีบทุกคน <coughs> ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน บาทนี่แหละ หมดเพิ่นว่า <laughs> จักซื้อหยังต่อหยังโห แวะบ่บ่ได้ก็หมดเลยนั่นนี่นี่ ได้เครื่องเต็มรถทุกคนเนาะทางในก็เกือบบ่ได้เกือบบ่มีบ่อนนั่งทางล่างคือว่าเต็มแอดๆเลย เครื่องทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาไปขายเนาะพี่น้องเนาะเอาไปใส่ห่านขาย ตอนนี้ก็กำลังกลับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะเอาไว้พบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะได้โจะได้ลากันเพียงซ้ำนี้ ขอให้ทุกคนจงสุขดีมีสุขสุขดีมีใจเด้อเนาะบ่ว่าจะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำคำปรารถนาสบายดี